สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนคุณผู้ชมทุกๆคนได้มาทำการเพิ่มยอดวิวที่ในส่วนของตัวคลิปตัว TikTok ของตัวเองกันสำหรับวิธีขั้นตอนแรกก็เพียงแค่เราได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์อันนี้กันเลยเดี๋ยวจะมีลิงก์ทิ้งเอาไว้ให้ในส่วนของคำอธิบายหรือว่าในส่วนของคอมเมนต์เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้เนาะทีนี้เราก็จะได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์อย่างในวันนี้เลยเราต้องการที่จะมาเพิ่มในส่วนของยอดวิวในตัวคลิป TikTok ของเราให้เราได้กดคลิกเข้าไปกันเลยที่ตัวแพลตฟอร์ม TikTok เนาะแล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันต่อเลยว่าเราต้องการที่จะเพิ่มหัวข้อไหนกดคลิกเข้าไปที่ตัวหมวดหมู่ เราเพิ่มยอดวิวของตัวคลิป TikTok เขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยแล้วกดคลิกเข้าไปกันได้ เมื่อเรากันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ทีนี้ก็ให้เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ โดยกดคลิกเข้ามากันแล้วที่ตัวของบริการเขาก็จะมี rate ราคาให้เราเลือกกันแบบนี้ และอย่าง rate ราคาที่เราต้องการจะทำการอันแรกนี้เราก็กดคลิกเข้าไปเลยคุณผู้ชมก็เลือกตามที่ต้องการตัวเองก็ได้เนาะพอเรากันได้แล้วในตัวหมวดหมู่เราบริการตามที่ต้องการในนี้ก็ให้ย้อนกลับมาในตัวของตัวคลิป TikTok ของตัวเองเพื่อทำการคัดลอกลิงก์กดเข้ามาที่ตัวคลิปเลยสำหรับในมือถือเขาจะมีปุ่มแชร์กดคัดลอกไปเลยเนาะมันจะขึ้นแชร์แล้วกด copy มาได้เลยจากนั้นคอมมันมีปุ่มแบบนี้อยู่แล้วเราก็กดกลับมาเลยพอได้ถึงตัวคลิป TikTok กันแล้วแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อที่จะเอาลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มพอได้ใส่จำนวนนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้กด2ตัวตรงด้านล่างนี้กันไปเลยแล้ววันนี้เลยหลังจากที่ได้ทำการซื้อกันไปแล้วนะรอสักครู่ตอนนี้ยอดวิวในตัวคลิป TikTok ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว